ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับแทบไม่น่าเชื่อว่า นะฮะศาลรัฐธรรมนูญจะกล้าในการที่จะประลุยไฟ และขณะนี้ต้องบอกได้เลยว่าการที่ ท่านเข้ามาตัดสินในเที่ยวครั้งนี้นะครับ รับ อำนาจเข้าไปตัดสินท่านบอกว่าท่านมีอำนาจในการที่จะตัดสิน นะครับ หลายคนก็บอกว่า ท่านไม่มีอำนาจแต่ทำไมท่านแสดงตัวเองว่าเป็นคนมีอำนาจเพราะใช่สินะ เพราะว่าพฤติกรรมของคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชอบเสือกไปทุกองค์กรเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ ไม่ว่าจะสถาบันนิติบัญญัติไม่ว่าสถาบันฝ่ายบริหารที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าคณะรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็น คณะตุลาการต่างๆ ที่ประจำศาล พี่น้องครับโดยเฉพาะพวกกปปช.ก็เป็นพรรคพวกเดียวกันชัดเจนเลยครับวันนี้ มันมีคำถามตามมาครับพ่อแม่พี่น้องครับ มีคำถามตามมาว่า คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่มีอำนาจเนี่ย มันไม่มีอำนาจแล้วมันทำไมถึงอาจหาญไปกล้าตัดสินคดีนี้ ทำไมรับมาพิจารณา และนอกจากนั้นคำถามพี่น้องประชาชนว่าเมื่อเลื่อนวันเลือกตั้งแล้วได้แล้ว บ้านเมืองมันจะสงบไหม นี่คือคำถามตามมา คำถามตามมาอีกว่า และไอ้พวกที่กลุ่มกบฏทั้งหลายแหละที่มันชุมนุมเสียหายสร้างความเสียหายกับบ้านกับเมืองอยู่มันจะยอมยุติการชุมนุมไหม พี่น้องครับ นอกจากนั้นนะครับ ทำไมคำตัดสินมันเป็นที่น่าแปลกใจว่าทำไมต้องมาตัดสินใกล้วันเลือกตั้ง ใกล้วันที่สองที่กำลังจะมาถึง ผมขอถามพี่น้องพี่น้องก็จะต้องถามต่อไปว่าการตัดสิน เข้าข้างพวกกบฏหรือไม่ การตัดสินคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเข้าข้างกบฏหรือไม่ มองเห็นได้ชัดนะครับว่า ถ้าไม่เข้าข้างแล้วมันยื่นมือยื่นแขนเข้ามาตัดสินทำไม พี่น้องครับ เพราะต้องบอกได้เลยว่าขณะนี้ผมอยู่กรุงเทพผมรู้ดี ว่า สภาพของม็อบกบฏสุเทพเทือกสุบรรณใกล้จะหมดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ จะหมดสภาพแล้ว ขณะนี้ทำไมศาลรัฐธรรมนูญต้องมายื่นแขนมาช่วยเหลือพวกมัน ทำไมต้องมาเลื่อนวันเลือกตั้งออกไป ผมอยากจะรู้นะว่าทำอย่างนี้นั้น คณะตุลาการอย่าลืมนะครับว่า พวกคุณมี9 คนพวกหลงเหลืองแก่อำนาจ และต้องรู้ว่าฤทธิ์ของกระแสตอบรับกับพวกคนมันจะเป็นยังไง โดยเฉพาะกระแสของพี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตย ถามดูหน่อยว่า คนที่เขาไปเลือกตั้งที่ในต่างประเทศแล้ว มันจะเป็นยังไง และคนที่กำลังจะเลือกตั้งวันที่ 26 อีกมีการเลือกตั้งล่วงหน้า แล้วไอ้พวกม็อบสุเทพเทือกสุบรรณมันบอกว่าจะไปปิดทุกเขตของกรุงเทพมหานคร พี่น้องครับ แล้วอย่างนี้มันจะจบไหม และนอกจากนั้นวันที่2ก็ยังคิดได้เลยว่า มันบอกได้เลยคนของพรรคประชาธิปัตย์มันบอกกับผมบอกว่ามันจะไม่มีวันเลือกตั้งวันที่2แล้วตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมึงไปเลื่อนทำไม ทำไมมึงร่วมหัวกับกบฏวะกูก็งง มึงเป็นองค์กรอิสระมาถึงวันนี้มึงสมคิดสมรู้ร่วมกันในการวางแผนในการที่จะโค่นล้มระบอบประชาธิปไตย เพราะมันเหมือนกับจะบอกว่า พรรคประชาธิปัตย์พยายามชุมนุมด้วยความรุนแรงเกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จนรัฐบาลได้ประกาศพรกฉุกเฉินเพราะมีพวกม็อบเดียวกันพวกกลุ่มเดียวกันยิงปืนเข้าไปในหากลุ่มมวลชนแล้ว ก็มีการวางระเบิดปาระเบิดไปหาพวกมวลชนพวกเดียวกันด้วยเพื่อที่จะสร้างสถานการณ์รุนแรงและเรียกร้องให้ทหารมายึดอำนาจ และไอ้บิ๊กตู่มันก็ขู่ทุกวันทุกวันบอกว่าถ้ารุนแรงไม่ได้กูทหารออกทันที มึงบ้าหรือเปล่าไอ้ตู่ ขอโทษนะไม่ใช่ตู่กปปนะ ผมยกเว้นไว้ เพราะฉะนั้นขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องว่าต่อไปนี้นาทีนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้พี่น้องฝ่ายประชาธิปไตยคนรักชาติรักบ้านรักเมืองเตรียมความพร้อมไว้ลุยกับพวกกบฏลุยกับพวกเผด็จการ ให้มันสิ้นซากไปเลย ผมต้องกราบเรียนพี่น้องว่า มึงเลื่อนวันเลือกตั้ง มึงต้องไปบอกว่า แล้วเงินที่หายไป 3,000 กว่าล้านแล้วมึงจะว่ายังไง เงินงบประมาณในการเลือกตั้งและไอ้ที่สสที่ลงสมัครไม่ได้ ในภาคใต้ มึงจะว่ายังไง ไอ้กกต.ชาติชั่ว เพราะต้องบอกได้เลยว่ามึงน่ะ เริ่มที่จะมีพิรุธตั้งแต่ตอนแรกแล้วที่มึงมารับตำแหน่ง เริ่มที่จะมีการเลือกตั้งยังไม่ทำงานเลยมึงก็บอกชี้โน้นชี้นี่แล้วมึงก็ทำหน้าที่ไปสอนงานรัฐบาลไปสอนงานนายก แล้วเสร็จแล้วมึงก็ไปพูดกับ กกต.ด้วยซ้ำไปว่าเป็นพรรคพวกมึงเนี่ยแล้วเสร็จแล้วมา ผลที่สุดเป็นยังไงครับพี่น้องครับยื่นเข้าไปที่ศาลรัฐธรรมนูญปรากฏว่าคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำพิพากษาบอกว่า ให้รัฐบาล กับกกต.ไปประชุมปรึกษาเลยให้เลื่อนวันได้ แล้วขอโทษทีคำว่าเลื่อนวันได้เนี่ยมึงเป็นคนเขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือไง แล้วประเทศนี้เป็นประเทศของโคตรพ่อโคตรแม่มึงยังไงไอ้ศาลรัฐธรรมนูญ ใช่ไหมพี่น้อง มึงรู้จักข้อกฎหมายไหมว่ารัฐธรรมนูญมันเป็นแม่บทการปกครองประเทศไทย กฎหมายพระราชกฤษฎีกามันมีศักดิ์ศรีต่ำกว่า มึงจะต้องไปแก้ไขข้อกฎหมายรัฐธรรมนูญก่อนและคนที่จะไปแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญมีที่ไหนล่ะ พอเข้าไปเป็นไปหาเสียง กับพี่น้องประชาชนตามหน่วยที่ต่างๆตามหมู่บ้านตามสถานที่ต่างๆ เขายังไม่ได้เป็นสสเลยและใครจะไปเขียนกฎหมายรองรับล่ะใครจะไปเปลี่ยนกฎหมายรัฐธรรมนูญล่ะจนกระทั่งเปลี่ยนกฎหมายรัฐธรรมนูญถึงมาออกพระราชกฤษฎีกา กำหนดวันเลือกตั้งใหม่มึงรู้จักไหมไอ้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไอ้หัวควาย ต้องบอกว่านี่มึงโง่ชิบหายเลยเนี่ย มึงไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย กูก็รู้ว่าไอ้ม็อบ ไอ้พวกกบฏสุเทพเทือกสุบรรณมันก่อความรุนแรงทุกวันทุกวันมันฆ่ากันตายทุกวันกาดมันก็ตายบ้างมวลชนก็ตายบ้างผู้บริสุทธิ์ตายบ้างพี่น้องครับล้วนแล้วแต่พวกมันสร้างสถานการณ์ให้รุนแรงขึ้นเพื่อเรียกร้องให้ทหารมายึดอำนาจ เรารู้ว่าลักษณะอย่างนี้มันจะมองเป็นอื่นไม่ได้ทหารแม่ก็แทงกักตลอดเดี๋ยวเถอะถ้ามันรุนแรงเมื่อไหร่กูออกแน่นอนเหลือถ้ามันรุนแรงเมื่อไหร่กูออกแน่นอนมันท่องแต่คำนี้อยู่โดยตลอด ไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชา ถ้ามึงจะปฏิวัติมึงรีบปฏิวัติเลยเที่ยวนี้ล่ะมึงจบไปทั้งหมดเลยทั้งกบฏทั้งเผด็จการ มึงจบโรงเรียนของพวกมึงไปเลย ไหนๆมึงจะต่อสู้กับประชาชนก่อนมันรู้ไป รู้ดำรู้แรงไปเลย องค์กรศาลรัฐธรรมนูญมันก็เป็นจอมพิฆาตมันเคยล้มรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยมาแล้วเริ่มตั้งแต่ พรรคไทยรักไทยและพรรคชาติไทยพรรคอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดยกเว้นพรรคประชาธิปัตย์พรรคเดียวเพราะมันเป็นลูกน้องของมัน พี่น้องครับนี่คือผลงานห่วยๆของพวกมัน และนอกจากนั้นนายกที่โดนพิฆาตตั้งแต่นายกทักษิณนายกสมชายนายกสมัคร โดนพวกมันพิฆาตหมดนี่คือผลงานศาลรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นเราจะเชื่อมันทำไมมันต้องการในการที่จะเชือดนายกยิ่งลักษณ์อีกแล้ว ใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราเตรียมพร้อมมันเถอะพี่น้องครับ พี่น้องที่อยู่ทางบ้านพี่น้องอยู่ตามสถานที่อยู่จังหวัดต่างๆภาคเหนือภาคอีสานจงเตรียมความพร้อมไว้ ถึงว่านปช.จะประกาศให้มีการรวมพลกันวันที่ 29 ก็แล้วแต่แต่พี่น้องให้ฟังที่เวทีกวป.ที่หน้าจังหวัดสมุทรที่หน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการว่าผมพูดในวันนี้ขอให้จงเตรียมรับเอาไว้ว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ได้ในการที่พวกมันจะยึดอำนาจเร็วๆนี้แน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องนี่มันแสดงพฤติกรรมมันออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นต้องกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องให้เตรียมความพร้อมกันเอาไว้ เพื่อในการที่จะต่อต้านต่อสู้กับพวกมัน รับรองได้เลยว่า มึงจะรู้ฤทธิ์ว่า พี่น้องฝ่ายประชาธิปไตยมันมีมากกว่าพวกมึง พี่น้องที่เคารพครับ การที่ผมต้องออกมาพูดในวันนี้ ผมต้องขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องเลยว่า ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นชุดก่อนที่เป็นหัวหน้านายวสันต์ณสร้อยพิสุทธิ์ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าใหม่ก็แล้วแต่มันแค่เปลี่ยนแค่คนเดียว มันแค่เปลี่ยนหัวหน้าเท่านั้นเองแต่พฤติกรรมความเลวระยำของมันมันยังมีอยู่เหมือนเดิม มันสันดานหมายังไงมันก็เหมือนกับหมารอบกัดเจ้าของอยู่เหมือนเดิม ใช่ไหมพี่น้องครับ เจ้าของในที่นี้คือเจ้าของประเทศชาติเจ้าของที่เสียภาษีให้มันกิน เจ้าของที่เสียภาษีให้มันเป็นเงินเดือนให้มันเป็นไปใช้จ่าย เป็นซื้อเสื้อผ้าบ้างซื้อรถยนต์บ้าง ต่ออะไรต่อมีอะไรเยอะแยะทั้งลูกทั้งเมียมันด้วย นี่มันเท่ากับเป็นหมา หมาแหวงกัดเจ้าของใช่ไหมพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกให้รู้ว่ามันจะคิดเป็นอื่นไปไม่ได้ ต้องขอกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องวันนี้ผมมีเวลาจำกัดเพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณผู้ที่ลิงก์สัญญาณก็คือ thaivoice.org นะครับที่ลิงก์สัญญาณไปทุกสถานีทั้งปริมณฑลกรุงเทพมหานครนะครับ จากแม่ข่ายคลื่น 90.25 เมกะเฮิรตซ์นะครับ คลื่นวิทยุผู้กล้ากวป.จังหวัดสมุทรปราการนะครับโดยมีพี่หนุ่มโคราช เป็นผู้ผอ.นะครับและนอกจากนั้นลิงก์สัญญาณไปที่ภาคเหนือภาคอีสานพรุ่งนี้พี่น้องมาพูดกันใหม่มาคุยกันใหม่ที่หน้าเวทีแห่งนี้มากันเยอะๆมากันเยอะๆเพราะนี่คือประเทศของเรา ไม่ใช่ของคนอื่นไกลประเทศของเราเราไม่ปกป้องแล้วใครจะมาปกป้องให้ล่ะครับพี่น้อง มากันเยอะๆและสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณพี่น้องไปทุกภาคส่วนทุกๆกลุ่มทุกๆคณะนะครับ เรามาทำงานเพื่อประเทศชาติณสถานที่แห่งนี้ โดยเฉพาะท่านผู้ว่าต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับพ่อแม่พี่น้องเพราะท่านมีหัวใจรักประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอได้รับความขอบคุณเป็นอย่างสูงและขอได้รับ กล่าวคำว่าสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ